สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับ คลิปนี้นะครับก็มานำเสนอ พระเนื้อว่านนะครับ หลวงพ่อบันวัดด่านระนองนะครับ ออกที่วัด มัชฌิมเจริญธรรมนะครับ หรือว่าวัดป่าช้านะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับ ตรงนี้เป็นพิมพ์ห่มคลุมนะครับ ก็ถือว่าเป็น สร้างน้อยหายากมากนะครับ ตามเอกสารที่ผมได้หาเจอนะครับ ก็สร้างประมาณ เก้าสิบ องค์นะครับ นี่ลักษณะด้านหน้าก็เป็นรูปเหมือนหลวงพ่อบันนะครับ นี่ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเรียบหลังเรียบนะครับ นี่ ถ้าส่องจากด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆกับหลังเต่าเป็นหลังอูมนะครับ เรามาส่องรายละเอียดกันดูนะครับ นี่องค์นี้เป็นเนื้อว่านลักษณะออกเป็นสีน้ำตาลนะครับ นี่หน้าตาหลวงพ่อบันก็คมชัดนะครับ นี่ นะครับ สารเนื้อว่านชัดเจนนะครับ จีวรจะคมชัดเป็นพิเศษนะครับรุ่นนี้ ก็อยู่ในลักษณะห่มคลุมนะครับ ก็ห่มคลุมไหล่นะครับ นี่จีวรคมชัดลึกเลยนะครับ นี่ นี่เนื้อว่านก็ดูมีมีมวลสารเยอะมากเลยนะครับ เม็ดดำเม็ดแดงนะครับ นี่พิมพ์กดนะครับเส้นซุ้มนะครับ กดมาเป็นเส้นใหญ่ๆนะครับ นี่ นี่นะครับ เส้นซุ้มเห็นชัดเจนนะครับ นี่ สร้างน้อยหายากมากนะครับ นี่นะครับผม นี่ ดูด้านหน้านะครับ นี่มาดูด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังก็จะเห็นมวลสารชัดมากนะครับ มีเม็ดดำเม็ดแดงนะครับ เป็นก้อนอิฐสีส้มก็มีนะครับ นี่เนื้อว่านผสม เม็ดแร่นะครับ นี่ ด้านหลังมีลักษณะเป็นลักษณะดูนนูนนะครับผม คล้ายๆหลังเต่านะครับ นี่เม็ดแร่ชัดเจนนะครับเม็ดแร่ดำเม็ดแร่แดงนะครับ ก้อนอิฐนะครับ ที่ตำบทละเอียดนะครับ นี่ นี่นะครับมวลสารชัดเจนนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ กล้องไม่โฟกัสนะครับ นี่คราวนี้มาดูด้านข้างนะครับ นี่ด้านข้างก็มีเส้นบังคับพิมพ์นะครับ ขึ้นให้เห็นเป็นสันชัดเจนนะครับ นี่ ลักษณะเป็นเนื้อล้นมานะครับ เป็นปีกกว้างออกไปนะครับ นี่ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งก็เช่นกันนะครับมีลักษณะเป็นสันเป็นเนื้อล้นออกไปนะครับ นี่ ด้านล่างนะครับผม นี่ล่าง นี่นะครับ รุ่นนี้นะครับตามประวัติที่ผมค้นเจอนะครับก็ปลุกเสกกันเจ็ดวันเจ็ดคืนเลยนะครับผม กิจิที่ร่วมกันปลุกเสกก็มีหลวงพ่อหมุนวัดเขาแดงตะวันออกนะครับ หลวงพ่อนอนะครับวัดกลางท่าเรือ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะครับ นี่น่าบูชาน่าสะสมมากนะครับสร้างน้อยมีประสบการณ์ดีมากนะครับ หายากมากนะครับมีทั้งเนื้อดำเนื้อแดงนะครับแล้วก็เนื้อออกสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ นี่น่าบูชาน่าสะสมนะครับราคาเล่นหาก็อยู่ที่หลักพันกลางๆนะครับ นี่ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรจังหวัดระนองนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่จะพยายามนำเสนอให้กับทุกรุ่นนะครับ อย่าลืมนะครับช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ สามารถส่งรูปพระเครื่องมาให้ผมพิจารณาได้นะครับ ผมจะตอบกลับเฉพาะองค์ที่ผมสนใจนะครับ ไว้พบเจอคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ